เสียงอะไรน่ะ ผู้ติดตามที่รักครับนั่นมันอะไรกันน่ะช่วยกดกระดิ่งเพื่อลดความกลัวให้ผมหน่อยนะ อะไรกันเนี่ย โอ้ท่านผู้ชมครับผมทำนี่เพื่อพวกคุณโดยเฉพาะเลยนะ ออกมานะแล้วยกมือขึ้น ช่วยกดไลค์ด้วยนะถ้าคุณก็กังวลเหมือนกัน เธอทำอะไรกับบ้านนี้น่ะ สู่เพิ่งทำมันเสร็จเมื่อวานนี้เองนะกลับไปที่กรงของเธอเลยกลับบ้านไป แปลกจังแฮมสเตอร์หายไปไหนกันน่ะ แค่ฝันไปเท่านั้นเอง ดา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  โอ้ ฮะ สู้ ระวังตัวนะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอแซม
แม่มดจับหนูแฮมสเตอร์ไปนะสิตอนแรกฉันคิดว่าฉันฝันแต่ไม่ใช่มันเป็นเรื่องจริง
จริงเหรอ
สูอย่าไปนะเธอจับพวกหนูไป
โอ้แซม พวกเขาแค่แอบหนีออกมาจากกรงมากินบ้านขนมปังเท่านั้นเอง
ใครแอบหนีฉันกลัวจะตายแล้วสูทำไมเธอไม่เชื่อฉัน
ฉันเชื่อเธอจะแซม แต่พวกหนูปลอดภัยดี
เธอรู้ได้ไง
ก็ฉันเจอพวกเขาในอีกห้องนึง มาแอบแทะบ้านขนมปังแล้วก็วิ่งหนีไปน่ะ
เอามันอร่อยเหรอ
แน่นอน เพราะบ้านนี้ทำมาจากแป้งขนมปังขิงน่ะ
แล้วไม่มีแม่มดเหรอ
ไม่มีหรอกจ้ะแซม นี่ไม่ใช่นิทานนะ ถึงบ้านขนมปังขิงจะมาจากในนิทานก็ตามเถอะ
เยี่ยมไปเลยงำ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  สูฉันอยู่ในนี้ได้ไหม
ไม่กลัวแม่มดแล้วหรอ
แต่เธอบอกเองว่า
ล้อเล่นจ้ะแซม ขอฉันเล่านิทานเรื่องบ้านขนมปังขิงให้ฟังนะคะ แล้วเราก็จะทำอะไรบางอย่างที่ยอดเยี่ยมมากๆให้กับหนูแฮมสเตอร์ แล้วพวกเขาก็จะไม่วิ่งหนีอีกต่อไป
ทุกคนกดติดตามและแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับวันนี้เราจะแสดงบางอย่างที่เจ๋งสุดๆให้ดู
ไงทุกคน วันนี้เราจะมาทำบ้านขนมปังขิงจากกระดาษลังให้หนูแฮมสเตอร์ของเรากัน เราจะเริ่มต้นที่พื้นก่อน แล้วก็ผนังที่มันจะต้องแข็งแรงหน่อย และฉันก็เจาะรูตรงนี้เพื่อให้แฮมสเตอร์ของเราเข้าออกได้ง่ายๆ
เดี๋ยวก่อนทำเป็นรูปทรงต่างๆสิวงกลมตรงนี้สี่เหลี่ยมตรงนี้แล้วก็ดาวตรงนี้แล้วเราก็จะได้ทาสีให้สวยๆ
แซมมี่นั่นมันเวอร์ไปแล้ว เราทำรูให้แฮมสเตอร์เฉยๆจ้ะ มันจะต้องใหญ่และเรียบๆ เพื่อพวกเขาจะได้ไม่บาดเจ็บไงล่ะ
ซูมาทำห้องใต้หลังคากันเถอะ
ได้เลยจ้า งั้นเธอช่วยหยิบหนังสือบ้านขนมปังขิงจากชั้นหนังสือให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ
อ่านหนังสือเหรอไม่ทาสีเหรอ
เพื่อสร้างแรงบันดาลใจไงแซม
งั้นก็ได้
โอเค ฐานของเราเรียบร้อยแล้ว แซมพูดถึงห้องใต้หลังคาใช่ไหมคะ ฉันเตรียมส่วนนี้มาแล้วล่ะ งั้นมาติดมันลงไปตรงนี้ จากนั้นก็หลังคาที่ทำจากชิ้นส่วน2ชิ้นนี้ มันสำคัญมากนะคะที่ต้องทำให้ได้ขนาดที่ถูกต้อง
แล้วไหนละแรงบันดาลใจจากหนังสือที่ว่า
เปิดดูสิ
นั่นไงแม่มดเธอเอาแฮมสเตอร์เราไป
แซม พวกหนูปลอดภัยดี จำไม่ได้หรือไง
ใช่ใช่ ว้าวมันสวยจังเลยแล้วก็น่าจะอร่อยด้วย ซูฉันจะไปที่นั่นได้ยังไงอ่ะ
มันเป็นนิทานนะแซม แต่งขึ้นโดยพี่น้องตระกูลกริม พวกเขาชอบแวะไปหาเพื่อนๆ นั่งลงข้างเตาผิง
อ๋องั้นเราเป็นเพื่อนกันได้ว่าแต่ซูมาทำเตาผิงให้แฮมสเตอร์ของเราด้วยเถอะ
ใช่ มันจะต้องอบอุ่นน่าดูเลยล่ะ และเตาผิงของเราก็ทำจากชิ้นส่วน2ชิ้นนี้ ส่วนรูนี้ก็ใหญ่พอสำหรับแฮมสเตอร์ ฉันต้องพับส่วนนี้แบบนี้ แล้วก็ถือไว้แบบนี้ แล้วเราต้องทากาวลงไปที่ขอบของเตาผิงเพื่อติดตั้งไว้ในบ้าน และฉันก็จะปิดมันไว้ด้วยชิ้นส่วนเล็กๆอีกชิ้น แบบนี้ เยี่ยมเลย คราวนี้ก็ปล่องไฟ เราต้องทำให้กว้างๆหน่อยเพื่อให้แฮมสเตอร์สามารถปีนขึ้นลงได้
ซูแล้วเรื่องนิทานล่ะ
ก็พี่น้องตระกูลกริมเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านขนมปังนี้ไว้ในปีคริสตศักราช 1812
ว้าวนานมากเลย ตอนนั้นยังมีไดโนเสาร์อยู่ไหมแล้วเมือกล่ะ
<laughs> แซม ดูเหมือนเธอจะลืมทั้งเรื่องไดโนเสาร์และเรื่องเมือกไปพร้อมกันเลยนะ <laughs>
เปล่านะฉันแค่ทดสอบเธอเฉยๆ
เอาล่ะ จากนั้นทั้งคู่ก็ได้เขียนหนังสือนิทานขึ้นมาทั้งเล่ม หลังจากที่ได้ตีพิมพ์แล้ว บ้านขนมปังขิงก็ได้รับความนิยมขึ้นอย่างมากเลย
ฉันชอบเรื่องราวนี้จัง
แต่นิทานมีเนื้อหาค่อนข้างน่ากลัว ความจริงมันก็ใกล้เคียงกับความฝันของเธอนะ มีแม่มดที่จับตัวเด็กน้อยสองคนพี่น้องไว้ในบ้านขนมปังขิงแสนสวย และนางก็ต้องการจะจับพวกเขากิน
หยุดเถอะได้โปรด
แต่มันจบลงด้วยดีจ้ะ และแม่มดก็เป็นฝ่ายแพ้
แถบตรงปล่องไฟนี่คืออะไรหรอ
มันเป็นบันไดไว้ให้แฮมสเตอร์ของเราปีนเข้าไปในปล่องได้ง่ายๆนะจ๊ะ เอาล่ะ มาประกอบปล่องไฟแล้วติดกาวให้เข้าที่กันเถอะ แบบนี้ ค่อยๆนะคะ และต้องให้แน่ใจว่ามันพอดีกับช่องหน้าต่าง บ้านนี้จะออกมาสวยแน่ๆ
รู้ไหมว่าขาดอะไรไป การตกแต่งบ้านไงล่ะ ใครเอ่ยทาสีได้เก่งที่สุดก็แซมไงล่ะ โอ้เย่
เยี่ยมมากจ้ะแซมมี่ และฉันก็เตรียมของสำหรับตกแต่งไว้แล้ว ก่อนอื่นมาติดขานี้ก่อน มันจะง่ายขึ้นถ้าฉันพลิกบ้านขึ้นแบบนี้
ระวังหน่อยสิ
ไม่ต้องห่วงแซมมี่ ฉันไม่ทำมันพังหรอกนะ นี่ไง ฉันทำขานี้จากแกนกระดาษทิชชู่ มันแข็งแรงมากเลยล่ะ ทีนี้ก็มาติดของประดับที่เหลือกัน พวกลูกกวาดน่ารักน่ารัก แล้วก็น้ำตาลไอซิ่ง
ดีนะที่มันเป็นกระดาษลัง
ทำไมหรอแซมมี่
แฮมสเตอร์จะได้ไม่กินมันนะสิและขนมทั้งหมดก็จะเป็นของฉัน
แล้วเธอก็ไม่อยากแบ่งให้หนูเพื่อนรักของเธอบ้างหรอ
งั้นก็ได้ก็ได้ยังไงพวกเขาก็เป็นเพื่อนฉัน ฉันจะแบ่งให้เธอบางส่วนแล้วกัน
เธอนี่ชอบขนมหวานมากจริงๆเลยนะ
นี่ซูเราตกแต่งลงไปตามจุดต่างๆแล้ว แต่เธอไม่คิดหรอว่ามันยังขาดอะไรไป
โอ้ใช่แล้วประตู
แล้วก็บันไดด้วยซูซี่ไม่งั้นพวกเขาจะเข้าไปในบ้านกันยังไงแล้วจะลงจากห้องใต้หลังคายังไง แต่ไม่ต้องกังวลไปฉันจัดการได้หายห่วง
ฉันนี่โชคดีจริงๆที่มีเพื่อนเมือกที่จัดการทุกอย่างได้อยู่มาจริงไหมคะทุกคน <laughs> แต่เขาพูดถูกนะบ้านมันจะไม่มีประตูได้ยังไงกัน โอเคดูนะคะทุกคนฉันประกอบเชือกที่ประตูแล้วและตอนนี้ฉันก็จะนำไปติดไว้ที่ตัวบ้าน เรียบร้อย
ฉันก็เสร็จแล้ว
ว้าวแซมมี่นี่เป็นบันไดที่ดีมากเลยนะเนี่ย ทุกคนคะช่วยกดไลค์ให้แซมเร็วเข้าถ้าคุณชอบบันไดของเขา
เพื่อนๆที่รักครับคุณคิดยังไงกับบ้านแสนสวยของเราเขียนบอกในคอมเมนต์ได้นะครับ
และกดติดตามช่องของเราด้วยนะพวกเราอยากเป็นเพื่อนกับทุกคนค่ะ
โอ้ฉันอยากกินมันมากเลยมันดูอย่างกับของจริงแน่
ใช่แซมมี่เราทำได้ดีมากและฉันก็จะเพิ่มโซฟาเพื่อให้แฮมสเตอร์ของเราสะดวกสบายขึ้นด้วย เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้มาดูกันว่าพวกหนูจะกลับมาหรือเปล่า มารอกันเถอะค่ะ
ว่าเขาจะมาไหมนะ
พวกเขาไม่มา แซม บ้านนี้มันไม่ดีพอหรอ หรือพวกเขาอาจจะหลงทาง หรือถูกจับตัวไป
ฉันรู้ว่าต้องทำไงซู ฉันเห็นในหนังสือเฮนเซลกับเกรเทลก็ทำแบบนี้เพื่อให้หาทางกลับบ้านถูก
ไอเดียแจ่มมากเลยแซมมี่ ขอให้มันได้ผลด้วยเถอะนะ
เย้พวกเขามาแล้ว
มาเลยสาวๆ พวกเธอมีบ้านหลังใหม่ให้สำรวจกันนะ
เฮ้ซูฉันว่าพวกเขาชอบหน้าต่างนะ
โอ้พวกเธอผ่านไปไม่ได้หรอกจ้ะมันแค่ไป
ปับปะดับปะดับปะดา
ระวังด้านบนด้วยนะ
โอ้ดูสิพวกเขาปีนขึ้นไปแล้ว
โอ้ใช่ ระวังนะว้าวเก่งมากเลย
แทนแทนแทน
ลงมาแล้ว ว้าว เฮ้ประตูใช้ได้ด้วย
พวกเขาดูชอบที่นี่มากเลยลองเปิดของขวัญดูสิ
โอ้โอ้เธอทำอะไรบนนั้นน่ะ โอ้ <laughs> อะระวังหน่อย
ฉันว่าพวกเขาชอบบันไดน่าดู
อย่าลื่นลงมาอีกนะ โอ้ดูพวกเขาสิคะน่ารักจังเลยฉันว่าพวกเขามีความสุขกันนะ
ฉันว่าพวกเขาชอบบ้านใหม่ล่ะ ทุกคนช่วยกดไลค์ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้และแชร์ให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย